แอร์เอเชีย เอ็กซ์ สายการบินต้นทุนต่ำในเครือแอร์เอเชียที่ให้บริการในเส้นทางบินไกล ได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นสายการบินที่สั่งซื้อเครื่องบิน Airbus มากที่สุดเป็นประวัติการณ์พร้อมกันในคราวเดียวถึง ยี่สิบห้า ลำ โดยเครื่องบินทั้งหมดเป็นรุ่น เอ สามสามศูนย์ สามร้อย คิดเป็นมูลค่ารวม หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท ฟาบริส เบอร์กิเย่ ผู้บริหารของ Airbus บอกว่าการสั่งซื้อเครื่องบินในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ถึงศักยภาพของธุรกิจการบินต้นทุนต่ำที่มีแนวโน้มการแข่งขันสูงและเติบโตได้ดีในระยะยาว
Yeah, it's a very important uh, order for us because uh, uh, this has a value of about six billion dollars, twenty-five A three thirties. And uh, at the same time, it confirms that uh, the low-cost uh, potential now reaches the long-haul missions. This is the first airline which uh, has selected this type of operations, and it is growing and growing with the most competitive long-range aircraft for these missions, which is the A three thirty.
ในขณะที่ทาง แอร์เอเชีย เอ็กซ์ ก็ย้ำว่าเป้าหมายสำคัญของการสั่งซื้อเครื่องบินพร้อมกันเป็นจำนวนมากนั้น ก็เพื่อขยายเส้นทางบินในเอเชีย รวมไปถึงยุโรป
It's a step into a new direction for low-cost carriers. I know we're two separate companies, but we're obviously very closely linked. And I think this provides a completely new avenue for passengers in terms of uh, connecting and making Asia a much smaller place, uh, and soon Europe.
Airbus จะเริ่มทยอยส่งเครื่องบินให้แก่ แอร์เอเชีย เอ็กซ์ ได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะช่วยสร้างเครือข่ายการบินข้ามภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกให้แก่ แอร์เอเชีย เอ็กซ์ เครื่องบิน Airbus เอ สามสามศูนย์ แบบ สอง เครื่องยนต์ เป็นเครื่องที่มีลำตัวกว้างที่สุดเท่าที่ Airbus ผลิตได้ในปัจจุบัน ความจุผู้โดยสาร สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ซึ่งรับประกันได้เรื่องความคุ้มค่าสำหรับสายการบินต้นทุนต่ำภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือในอีก หก ปีข้างหน้า แอร์เอเชีย เอ็กซ์ จะมีฝูงบินทั้งจากการสั่งซื้อและการเช่ารวม ห้าสิบเจ็ด ลำ แอร์เอเชีย เอ็กซ์ เริ่มเปิดให้บริการครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งจวบจนถึงปัจจุบัน มีผู้โดยสารมาใช้บริการแล้วรวมมากกว่า สิบ ล้านคน มีฐานการบินอยู่ในมาเลเซีย และจะให้บริการในเส้นทางบินไกลที่ใช้เวลาบินเกินกว่า สี่ ชั่วโมง ไปยัง สิบแปด ที่หมาย ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในเอเชียทั้งจีน ไต้หวัน เกาหลี ญี่ปุ่น ตะวันออกกลาง และออสเตรเลีย พร้อมกับมีแผนที่จะขยายเที่ยวบินไปยังยุโรปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สุจิตราสินทวีวงศ์ อาเซียนราวอัพ รายงาน